เงินส่ำนี้เนี่ยผมได้หลายกว่านี้หลาย
จะถูกต้อง
เพราะว่าผมเฮ็ดเพื่อนี่เพื่อ บริจาคเพื่อนเพื่อให้มองว่ากลุ่มที่คบกันเนี่ย KPS บางกอกเนี่ยเฮ็ดมาเพื่อบ่แม่นแค่เจอกันซื่อเฮ็ดกุศลพร้อมกุศลเฮ็ดหยังเฮ็ดให้กับโรงเรียนเก่า เพราะเขาเคยเรียนสถานีมา ผมจำได้ว่ามื้อประชานาถได้เงินทุนการศึกษาเนี่ยก็ดีใจ มื้อนี้เมื่อมีเงินเดือนมีหยังแล้วก็อยากให้น้อง สิเฮ็ดจั่งใดก็ร่วมมือให้ทุน
เป็นเจตนาที่ดี
ครับผมเพราะฉะนั้นเจตนาทุกคนดีมาแล้ว ผมก็บ่กล้าเฮ็ด ความเร็วความหยังทุกคนมันเชื่อกันได้เบิดที่นี่การเฮ็ดเรื่องเงินผมเฮ็ดงานธนาคารมาคันหมู่เชื่อใจก็ให้ผมดูแลคันบ่เชื่อใจก็เฮ็ดกันเอง เพราะว่า เมื่อมันโตในอนาคตจะมาคุยกันเรื่องกองทุนแต่ตอนนี้เขาเพิ่งคบกันแค่9 คน มื้ออื่นไปลงเว็บอาจจะเป็น20ขึ้นหรือ100คนคันเชื่อใจ ก็เฮ็ดนี่คือจุดเป้าหมายส่วน ผมว่าสมาคมศิษย์เก่ามันก็มี หันเฮาจะไปเข้า หันเฮาไปเข้าสมาคมศิษย์เก่าของโรงเรียนเฮาก็เลยก็ได้จุดประสงค์กันเนาะพี่ แต่มันเป็นไปบ่ได้เพราะสมาคม ซุมื้อนี่ผมว่ามันเงียบเหงามาก
มีคน active
สมาคมศิษย์เก่ามันกลายเป็นพี่ผ้าที่แดนโล่ง พี่ไผ่น่ะเป็นประธาน
ไอ้ว่าโรงเรียนเขามีรถ ประจำโรงเรียนนะรถทัวร์นะคันหนึ่งนะ คันหนึ่งนะรถใหม่นะ ผมเห็นแล้วนะ เป็นลายของเขียวเหลืองเลยนะ โอ้โหเราคิดในสมองว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าเราไม่มีเงินทุน
อันร่วมได้ที่ออกบริจาคคนละ1,000ได้รถตู้คันหนึ่งเลย
ไม่ต้องพันหรอกกล้วยเจ็ดตัวมาสองไม่ใช่คน เป็นหมื่น
บ่แม่น1,000 บาท
ละพัน
พูดถึงว่าจำเป็นคนละพัน
บางคนขาดของ แต่ว่าขอความสมัครใจ
แล้วแต่คือตอนนี้ผมบ่บอกว่ายอดเงินเท่าไหร่แต่มื้อนี้คุยกันตามกำลังทรัพย์ของหมู่มีเนี่ยเป็นกองทุน แต่ว่าจะโอนตอนไหนก็แล้วแต่หรือจะไปให้
มันคล้ายสิพี่ตอนนี้เรื่องเสือเนี่ยเอาไว้ที่หลังก่อน ตอนนี้คล้ายว่าเปิดศูนย์รับบริจาคมากกว่า คนจังหวัด ช่วยเหลือเพื่อน เปิดศูนย์ก็ว่าเขาก็ต้องมีเบอร์บัญชี
ตั้งใจว่าจะซอยงานคอนทีวีเนี่ย
เพราะว่า
ที่คุยกับหมู่แล้วน่าจะซอย100 วันดีกว่า
ครับผม
ซึ่งมัน จะได้มีไปถึงเดือนตุลา จะเก็บเงินหมู่ไปถึงฮอดเดือนตุลา ใครมีเท่าไหร่ก็เอาไว้ในกองนั่น แบ่งส่วนหนึ่งไว้ให้คอนทีวีที่จากไปแล้วอีกส่วนหนึ่งก็ให้โรงเรียนจะได้ไม่ต้องเมา วุ่นวาย
ถ้ามีเหลือเขาจะเก็บไว้เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเป็นกองกลางก่อนที่เขาจะ
ไม่มีกิจกรรม
มีกิจกรรมที่จะเฮ็ดหยังกันกับจังว่ากัน ที่เฮ็ดกิจกรรมที่ว่ามันจะต้องสร้าง กำไรตรงนั้นคือมาว่า ไปกันสินะครับ ตรงนี้
ไม่พอแล้ว
มีการแย่งใหม่
เดี๋ยวกลับจากตุลาเสร็จ
มื้อนี้สิไปใส่นี่
พี่เพลงสไตล์ไหนผมจะได้บ่ดัง
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
อันนี้หมอลำมาทุ่นกัน
ว่า
เก่าสุรพล
ลูกทุ่งกับพ่อได้อยู่
สุรพลพวกนั้นอ่ะเลย
เดี๋ยวนั่งนัดกันอีกที นัดของผู้ชายกินกันเบิดขึ้น
บางมวนขนาด มากมวนขนาด
เอาบ้านผมก็ได้ทำบ้านกินเบิด
บ้าน
มีคาราโอเกะ เรียกเขาดูร้านผ้า เปิดคฤหาสน์ให้
โอ้โหเรียกท่านอุทาน
สุดยอด
ไปครับ
สุดยอดเลย
สุดยอด
ห้องอาหารอีกเพียบ แรงทางเลย
ไปเอง ฉายาเราเสือยิ้มยาก
นุ่นเขามีอาจารย์ยังอาจารย์สรพงษ์ไอ้อาจารย์ยังนะ ไอ้สอนไอ้งานใหม่ไหมที่เป็นนักผักบวชไหม เราเรือ
โกยังวะ อาจารย์ยังวะ
สุรพงษ์สุรพงษ์
โมแมนโกยัง
สุรพงษ์สาธุภาค
โมแมนสุรพงษ์ อาจารย์เตี้ยขาวๆอ่ะ
โมเมนต์เตี้ยงสอนงานใหม่สอนงานใหม่
งานใหม่อ่ะ
สอนงานใหม่
สอนเอสอนเตี้ยเนี่ยอาจารย์
สุรพงษ์
อาจารย์ยังว่าสอนศิลปะ
อาจารย์วิโรจน์
เอาวิโรจน์ศิลปะ
สอนศิลปะ
ศิลปะวิโรจน์
ตีกอดเตะปีนปั๊บเลย
ไม่ได้ตะกร้อ
อยู่มาสอนศิลปะทุกทิศ เรียนศิลปะผมไม่งานสอนเหรอ เนี่ยไปกับมั่วนี่เลย
ย่านได้จากกุศลมา
กุศล
จากกุศลหรือว่าโกดิ
กุศลกุศล
กุศลน่ะ กุศลกับยังพี่ยังอยู่
รุ่นผมเนี่ย
กุศลขาดตัว
แกเพิ่งมาเป็นครูใหม่ เสียงแกมันคนภาคกลาง นักเรียนแซว
ง่าย1,900
จะคนวะ
ร้อยไปแล้วนะร้อยไปหาร้อย
1,915แขกพิเศษ
เขาเรียกว่าผู้สังเกตการ
อ๋อเธอไปสิ
ที่เหลือแกไปของคน
ที่เหลือเป็นค่าประกัน
ยอดเลย สุดยอดล่องแพ
ไปให้ได้นะพี่
เนี่ยครับ
ล่องแพเนี่ยสุดยอดเลย
นี่ผมไปพี่ต้องไปนะผม
ไม่
ให้ไปเป็นผู้รุ่นนะนี่เอาเป็นพี่
เอาพี่
อยากเป็น
ไม่เป็น
เฮ้ยจาเตี้ยครับพี่ไปน้ำได้
ว่าเอ้ยได้ยินบักเตี้ยเปล่าวะเอ้ยได้ยินว่าพี่รุ่น24โทรมาอยาก
เอาพี่ดาบดีกว่า
พี่ดาบ
ดูดีเอาพี่ดาบดีกว่าอันนี้จาเตี้ย
มาเป็น
อันนี้ท่านยก
รุ่นได้
ผมฉายาผมรุ่นท่านยก
โอเค
ต้องท่านพี่ต้องท่าน
เฮ้ยท่านบนหัวบนหัว
ต้อง
ยินดียินดีพี่ยินดี
เนาะจะได้ไปม่วนกัน
ไปเที่ยวล่องแพ
ขันย่ามวนเนี่ยนะไอ้เนี่ยสุดยอดเลย มาอยู่ตั้งแต่ปี
ผมไม่เชื่อหรอกว่าพี่จะร้องเพลงเกี่ยวผม
เฮ้ยเร็ว
เอาล่ะเปิดเสียงแย่งไม่แย่งกันไม่เลย
หมอลำนี่ลำโอเคแต่ว่าหมอนี่สุดยอดเลย
โอ้โห